จ้าพี่น้องมาเบิงมาเบิงแตงอันนี้แตง
แตงกวาครับแตง
แตงกวานี่คือแตงกวานะคะทุกคนของพ่อเพิ่นสิมีประมาณสาม
สามไร
แตงร้านแตงกวาแล้วก็ถั่วนะคะพี่น้อง
ครับยางละไร
เอามาเบิง อย่างละหนึ่งไร่ จะเก็บพร้อมกันนะคะไร่
เก็บ
ทุกวัน
เก็บพร้อมกันลูกลูกสวนสี่หาคนในตาเหลียกแต่ละมือ
<laughs>
เออบ่ได้กินอดเขาคนละ
เอาละมันนี่แตงกวาเป็นแตงกวาเป็นไงเนาะคะพ่อ
แตงกวามันมันสิราคามันสิสูงกว่าหมู่นะครับแตงกวาช่วงมีราคาก็ได้ส่งถุงละสองร้อยถุงละร้อยห้าสิบแปดสิบร้อยเจ็ดสิบหกสิบ
อืม ถุงละจักโลค่ะพ่อ
อ่าถุงละสิบโลครับสิบสิบโลในช่วงมีราคาช่วงนี้ก็คือ
ถุงละสิบโลอ๋อ
แตงกวาตอนนี้มันสิได้ได้อยู่ร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนะครับก็
ค่ะ
เศร้าหนึ่งกับสำหรับแตงกวาช่วงมันออกราคาก็ได้เศร้าละประมาณ ห้าร้อยกว่าโลสี่ร้อยห้าร้อยโลนะครับบวกลบคูณหารเอานะครับ
อ่า อ่าพี่น้องคูณหารจะเบาแห้ง
กิโลละ
<laughs> จะเบาแห้งทั้งนี้ใจสั่นเลย <laughs> ปา
นะครับ กิโลละสิบเจ็ดบาทสิบแปดบาทนะครับกิโลละสิบเจ็ดสิบแปดบาทนะครับอืม
ด ปา ดอีกเทื่อนึง <laughs> สะออน
อันนี้ก็อันนี้มันมันสิหมดแล้วครับอันนี้อีกอีกอาทิตย์หนึงผมก็ตัดแล้วนะครับสิตัดเครือแล้วก็สิปลูกใหม่รอบสองแล้ว
ยาวนี่ก็สุดลูกหูลูกตาได้พี่น้องคุณ มันมีรอบของมันบ่ค่ะพ่อ
ครับมีรอบประมาณเขาต้องอ่านว่ารอบนี้แปลงนั้นออกมามันสิหมดแล้วถ้าเฮ็ดพร้อมกันหมดบ่ไหวครับมันใส่คนงานหลาย
อืม
อืมใส่คนงานหลายครับ
นี่หันคนงานกับสี่หาคน
อืมหาคนหกเจ็ดกับเจ้าของ
อันนี้ อันนี้ปลายเราได้พี่น้องขนาดปลายเราได้เนี่ย
อืมอันนี้มันปลายปลายแล้วครับมันงามโพดครับมันงามมันงามหมดก็ว่าข้างทะลุนี่ครับ
สะอ่อนยังเขียวเขียว อ๋อ
มัน
สะอ่อน
มันงามหลายจนตาไทยเนี่ยมันทะลุออกมาเลย
เดี๋ยวแม่โบตาสิให้เบิ่งรอบๆสวนอีกทีนึงโอ้ล่มเลย
เนี่ยมันขาดลงมาเลยครับ
ถ้าแม่นเฮางามๆจังซี่เฮาก็สิยังเก็บไว้แต่ว่าพอว่าหมดรอบมันแล้ว
เหมือนรอบแล้วครับมันเก็บมาได้เกือบเดือนแล้วนะครับ
มันได้หลายแล้ว พอแล้วบ่เอาแล้ว <laughs> อ๋อ
เก็บมาเกือบเดือนแล้วหน่วยมันที่อยู่สูงตามที่จริงนะครับแตงกวาพันธุ์ของผมผมปลูกเนี่ยมันมันสิเก็บตั้งแต่ติดดินไปเลย ติดดินขึ้นมาเป็นรุ่น
อืมอันนี้คือระยะเก็บข้างบนแล้ว
ระระยะสุดท้ายนะครับระยะสุดท้ายแล้ว
อันช่วงนึงเนาะขาดการติดต่อกันบัดนี้เห็นลูกชายเพิ่นนั่นบ่าวไก่อารมณ์ดีนะทุกคน แม่โบตาเลยว่าเอ้าเพิ่นมาบ้านเพิ่นเก็บบักแตงแสดงว่าเพิ่นมีบักแตง ไปอัน
มันเข็นไปครึ่งรถหนึ่งมัน
อืมสะอ่อนเพิ่นแฮงหมู่หลายเด้อนั่น
โอ้ครึ่งรถแล้วอันนี้มันหน่วยปลายแล้วครับอันนี้มันหน่วยปลายแล้วนี่
อืมสะอ่อน อืมอันนี้คือแตงกวาเบิ่งพี่น้อง
อืมแตงกวากัดกินได้เลยครับบ๊อบ
แตงกวาบ่แม่นว่าว่าซ้ำซ้ำหัวโปมือเด้พี่น้องเราเบิ่งอันนี้ขนาดปลายแบบว่าเพิ่นสิเพิ่นสิละนี่ล้านแล้ว
อืม บ่ บ่ต้องย่านหรอกว่าผมฉีดอ่ายาเคมีผมผมส่วนมากผมสิใส่ฮอร์โมนนะครับเร่งฮอร์โมนนะครับ
อืม
ฮอร์โมนกับมีแต่กลุ่มกลุ่มคนปลูกแตงเพิ่นแนะนำมาเฮาก็ปลูกนะครับกินได้เลยนะครับบ่ต้องไปล้างไปหยังเออกัด
กินได้เลยมื้อนี้ก็ เราใช้ในระยะที่ปลอดภัยกินเองใส่เอง
อืม
พี่น้องอยากกับเขาเก็บในสวนเลย
โอ้ย หิวข้าวกินบักแตงล่ะ
เห็นบ่กินได้เลยแม่น หมู่นั่นเขาสวนบักท่านหิว
อืม
อิ่มบักท่านคนบ้านปลูกบักท่านคนปลูกบ่กินอย่าว่าเด้อตู้ข่อยอิ่มก่อนพวกเจ้าค่อยได้ขาย อืมพี่น้องครับฮะ
ของสองห้องนะครับ
สองห้องไปส่งอั่นไปส่งตลาดยามใดค่ะพ่อ
ไปเนี่ยครับช่วงบ่ายเนี่ยมุ่งก็ไปแล้ว
สองห้องของไสค่ะ
เขาสองห้องอำเภอสองห้องขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นหนูก็
ครับแต่สาขาเพิ่นเพิ่นเป็นสาขาอยู่หันเพิ่นมารับอยู่หัน
ส่งของโลตัสบ่ค่ะ
แม่น
อ๋อหน่วยก็บ่ได้ขี้ร้ายนำตลาดน้อยน้อยๆแน่ๆเพิ่นอันนี้หน่วยงามขนาดปลายแล้วเด้เนี่ย
อันอันบักแตงเนี่ยตัวนี้ก็ส่งนำแม่ค้าร้านใหญ่ๆเพิ่นรับนะครับ แต่บักทั่วนี่ส่งโลตัส
อืม ตลาดบ่ต้องย้านว่าสิบ่
บ่ต้องถามหรอกครับว่าถ้าของขึ้นห้างเนี่ยมันสิดีบ่ถ้าบ่ดี ถ้าบ่ดีนี่เขาสิบ่รับกับเฮาเลยนะครับถ้าบ่คุณภาพกับบ่ปลอดสารแน่นิดนึงนี่เขาเขาสิบ่ให้ขึ้นห้างเลย
แม่น
เขาสิตรวจรับทันทีเขาจะมีน้ำยามาจุ่มมาหยังเขาสิเช็คของเขาเอง
อืม สามารถเก็บกินในสวนได้เลย
แม่นครับอืม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อ
ครับผม
จ้ะที่มาให้ความรู้เนาะเพื่อผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดบ่ต้องย้านเขาหยังก็บ่ต้องย้านล้นตลาดมีแต่ของบ่พอขาย
มีแต่ของบ่พอขายครับอืม
มีแต่ของบ่พอขาย
ตลาดมันมีตลาดใหญ่ตลาดขอนแก่นตลาดจตุร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นรองรับมีเท่าใดเอาเบิดครับ
ค่ะ บ่ได้ย้านคู่แข่ง
บ่ต้องย้านครับ ลูกหลานอยากปลูกอยากมาส่งมา
อืมจ้ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพ่อหลาย
บอก
ๆ ที่มาให้ความรู้กับพี่น้องเนาะค่ะเพื่อผู้ใดสนใจมาหาพ่อได้เด้ออยู่อำ
โอเคครับ โอเคครับ บ้านโคกงูเนี่ยแหละครับอืมศูนย์กู้ภัยนาดูนเนี่ยแหละครับ
บ้านโคกงู จ้าบ่แม่นแต่ปลูกขายเอาเงินได้พี่น้อง มีงานบุญงานหยังพี่น้องก็ไปทำบุญ
อืม
นำขอบ
ทำบุญเพิ่นก็ทำบุญไปนำนะครับก็ทำบุญให้นำเพิ่นนำ
จ้า จ้าขอบคุณหลาย ๆจ้าพ่อขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ